สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกคน มา ทำความรู้จักและก็เปรียบเทียบกับบอนสายดำนะครับท่านผู้ชม สายพันธุ์โคโลคาเซีย ลมพัดแรงมากเลยนะครับเริ่มย่างเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วย พืชสายพันธุ์โคโลคาเซียนะครับมีอยู่สามชนิดนะครับท่านผู้ชม ก็มีหมอกมรกตนะครับแล้วก็มี บอนครอกโคไดแล้วก็บอนแบล็กเมจิกนะครับที่มีลักษณะ คล้ายๆกันอยู่ เดี๋ยวผมจะนำพืชทั้งสามชนิดนี้มาแยกข้อแตกต่างเปรียบเทียบกันให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของบอนหมอกมรกตนี้นะครับท่านผู้ชม หน้าใบก็จะเป็นสี เขียวนะครับ แล้วก็มีจุดตรงกลางสะดือใบตรงนี้จะเป็นสีม่วงดำนะครับท่านผู้ชม เส้นกระดูกใบก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ หรือว่าเทาดำนะครับ ลักษณะใบก็จะออกเป็นใบสีเขียวนะครับแต่ก็จะมีสีอื่นปนปะปนอยู่ด้วยนะครับ สีเขียวสี ออกเป็นสี เทาๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลักษณะใบของเขาก็จะเรียบๆนะครับแต่ใบนี้ออกจะติดไวรัสไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ใบก็เลยขยุกขยิกแล้วก็ จะมีรอยด่างขนนกด้วยนะครับ แต่เขาจะสามารถหายเองได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อต้นของเขาอุดมสมบูรณ์หรือว่าขึ้นใบใหม่มานี่ครับดูใบนี้ พอขึ้นใบใหม่มาใบของเขาก็จะเป็นปกติดีนะครับ ใบของเจ้าหมอกมรกตนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าส่องไฟดูตอนกลางคืนนะครับ จะสะท้อนแสงและก็เงาเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่เลยนะครับท่านผู้ชม ลักษณะใบของเขานี่ ส่วนหลังใบของเขานะครับท่านผู้ชม หลังใบของหมอกมรกตนี้ เส้นกระดูกใบนะครับท่านผู้ชมก็จะออกเป็นสีม่วง หรือว่าสีม่วงอม ชมพูนะครับท่านผู้ชม บางต้นก็ออกเป็นสีม่วงเลยนะครับสำหรับกระดูกใบและก็ก้านใบนี้ แล้วก็หลังใบของเขานะครับท่านผู้ชม ก็จะมี ลายนะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จะมีลาย จะมีลวดลายสีออกสีม่วงๆนะครับท่านผู้ชมปะปนอยู่ข้างหลังใบของเขานี่ด้วยนะครับ แต่ละลวดลายนี่อาจจะแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละใบนี้ บางทีก็ออกเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับบางต้น บางต้นก็ออกเป็นแผ่นเล็กๆหรือว่าเป็นจุดๆกระจายอยู่ทั่วใบนะครับ เรามาดูก้านใบของเขานะครับท่านผู้ชม ก้านใบตรงที่ติดกับ ใบนี้ก็จะสีอ่อนหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่พอไล่ลงไปนะครับ สีของเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นนะครับท่านผู้ชม เป็นสีม่วงออกดำเลยนะครับ แล้วก็กาบใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงดำด้วยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู บอนสายพันธุ์โคลูคาเซียชนิดที่สองกันนะครับท่านผู้ชมที่มีลักษณะคล้ายๆกัน นี่ก็คือบอนคล็อกคอไดหรือว่าบอนจระเข้นะครับท่านผู้ชม ลักษณะใบของเขาก็จะคล้ายๆกับบอนหมอกมรกตนะครับก็คือมีลักษณะใบเป็นสีเขียวนะครับเขียวเข้ม แล้วก็มีกระดูกใบเป็นสีเขียวอมเทานะครับท่านผู้ชม มีจุดสะดือใบ เป็นสี เทาดำนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันมากเลยนะครับแทบแยกกันไม่ออก แล้วเรามาดูหลังใบกันก่อนนะครับท่านผู้ชม หลังใบของบอนจระเข้นี้ สีก้านใบของเขาก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับกับหมวกมรกต แต่สีของเขาจะเข้มกว่านิดหน่อย แต่บอนจระเข้นี้ข้างหลังใบตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะไม่มีลายจุดๆนะครับ แต่ว่าบางต้นก็มีนะครับท่านผู้ชมอาจจะคล้ายๆกันกับหมวกมรกตบางต้นก็มีลายจุดๆด้วยนะครับหรือว่าลายเป็นแผ่นๆ สีเทาๆนะครับท่านผู้ชมขึ้นอยู่บนหลังใบ ส่วนต้นนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชม มีเหมือนกันนะครับนี่ครับ ลายเป็นจุดๆเป็น เป็นแผ่นๆบางต้นก็เป็นแผ่นๆบางต้นก็เป็นจุดๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสีของก้านใบและก็ กระดูกใบนี้นะครับท่านผู้ชมของบอนจระเข้นี้สีจะออกดำและก็เข้มกว่าหมอกมรกตนะครับ สีของเขาจะออกไปในทางโทนดำเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ออกม่วงดำ แล้วก็กาบใบของเขาก็จะออกไปในทางโทนดำเหมือนกันนะครับ บอนครอคไดกับบอนหมอกมรกตนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าดูต้นเล็กๆนี้ลักษณะก็จะคล้ายๆกันมากเลยนะครับแทบจะแยกกันไม่ออกเลย แต่ว่าพอโตขึ้น ก็จะแยกออกนะครับแล้วก็แตกต่างกันเลยบอนจระเข้หน้าเขาก็จะยับยับย่นย่นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ขนาดต้นไม่โตเท่าไหร่หน้าเขาก็จะเริ่มออกยับยับย่นย่นแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าต้นเล็กๆนี้จะดูไม่ค่อยออกนะครับ แต่จะแยกออกก็ตรงสีของก้านใบนี่แหละครับท่านผู้ชม เพราะว่าสีของก้านใบ ของบอนจระเข้กับหมอกมรกตนี้เขาจะแตกต่างกันนะครับ สีของบอนจระเข้จะเข้มกว่านะครับท่านผู้ชม ส่วนสีของหมอกมรกตเขาจะออกไปในทางโทนแดงมากกว่านะครับเป็นแดงอมดำนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสีของบอนครอกโคไดเขาจะออกไปในทางดำเลยนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆนี้นะครับท่านผู้ชม สีของเขาและก็ลักษณะใบก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ออกจากแตกต่างกว่าสองชนิดที่กล่าวมาเมื่อกี้เยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชม แต่ใบ อ่อนๆของเขาเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะคล้ายๆกันนะครับ บอนชนิดนี้ก็คือบอนดำแบล็กเมจิกนะครับ ซึ่งบอนดำแบล็กเมจิกนี้ สีของก้านใบของเขาก็จะคล้ายๆกันกับสองชนิดที่กล่าวมาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าบอนดำแบล็กเมจิก ตอนที่เป็นใบอ่อนๆนี่นะครับท่านผู้ชม ใบหน้าใบของเขาจะเขียว สีเขียวสวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีจุดตรงกลางสะดือใบ เป็นสี ดำหรือว่าสีเทาด้วยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสีม่วงดำ ก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าใบของเขาพอใบแก่ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมบอนแบล็กเมจิกนี้ สีของเขาจะค่อยๆเข้มขึ้นแล้วก็ค่อยๆดำขึ้นนะครับท่านผู้ชม แบล็กเมจิกนี้มีอยู่สองชนิดนะครับ มีแบล็กเมจิกแบบสายพันธุ์ดั้งเดิม ก็คือหน้าใบจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบล็กเมจิกกลายด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ หน้าใบของเขาจะไม่ดำสนิทนะครับแล้วก็จะลายลายนะครับ แต่บอนแบล็กเมจิกนี้ เขาสามารถกลายพันธุ์ของเขาเองได้นะครับท่านผู้ชม ต้น แม่พันธุ์ เอามาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเอามาปลูก เขาสามารถกลายพันธุ์ได้เองนะครับพอปลูกไปปลูกไปไหลของเขาออกมา เขาก็จะกลายพันธุ์ไปเองเป็นแบล็กเมจิกกลายหรืออาจจะเป็นแบล็กเมจิก พันธุ์แท้ดั้งเดิมก็ได้นะครับ สำหรับต้นแบล็กเมจิกนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้เขาก็ยังไม่มีลวดลายนะครับที่ว่าบนหน้าใบที่ว่าเป็นลวดลายแบบนี้นะครับที่เป็นกลาย พอยอดเพลานี่ก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูหลังใบนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับแบล็กเมจิกกลายนี้ หลังใบของเขาจะมีจุดด่างๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ก้านใบของเขาก็จะด่างลายๆด้วยนะครับ ต้นนี้ด่างไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมเพราะต้นยังเล็กอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นโตกว่านี้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าต้นนี้ เห็นลวดลายที่ความกลายของเขายังไม่ชัดเจน เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่กว่านี้นะครับลวดลายของเขาจะชัดกว่า นี่ครับท่านผู้ชม ลวดลายของต้นแบล็กเมจิก ที่ว่า ลำต้นของเขาลายจะเด่นชัดเลยนะครับ แบบนี้ แต่ว่า แบล็กเมจิกกลายนี้เขาจะกลายหลายแบบนะครับท่านผู้ชม แต่ละ แบบอาจจะแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นก็ลาย ครึ่งใบเลยนะครับ แบบใบนี้นะครับนี่ครับ ดำซีกหนึ่งแล้วก็ด่างซีกหนึ่งนะครับ ใบนี้ บางต้นก็จะลายเด่นชัด บางต้นก็จะลายไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชม อาจจะแตกต่างกันไป ส่วนต้นนี้ยังเป็นแบล็กเมจิกแท้อยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ลำต้นของแบล็กเมจิกแท้เขาจะสีเรียบเลยนะครับ ไม่มีลวดลายเลย เขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แบล็กเมจิกจะไม่ออกสีดำ ส่วนหลังใบของเขานี่จะเป็นสีเขียวเลยนะครับท่านผู้ชมแบล็กเมจิกนี้ ดูหลังใบจะเป็นสีเขียว แล้วก้านใบ ตรงกระดูกใบตรงนี้สีของเขาจะอ่อนกว่า บอนคอกโคไดแล้วก็บอนหมอกมรกตนะครับ สีของก้านใบก็จะอ่อนกว่านะครับ ของเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนะครับ ไม่ออกดำ สำหรับเรื่องราคานะครับท่านผู้ชม เจ้าหมอกมรกตนี้ราคาจะแพงที่สุดนะครับ ถ้าเป็นหมอกมรกตด่างแล้วก็ด่างสวย แล้วก็ด่างทุกใบนี้ราคา หลักพันเลยนะครับ อาจจะหลายหลายพันเกือบหมื่นเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนบอนครอกโคไดนี้ราคาไม่แพงนะครับท่านผู้ชมหลักร้อยนะครับ แต่ก็แพงกว่าแบล็กเมจิกนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าต้นโตๆก็ราคาก็อยู่ที่หลักพันเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้า Black Magic นี้ราคาจะถูกที่สุดนะครับในจำนวนสามบอนที่กล่าวมา ทั้งหมด Black Magic ธรรมดาที่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ราคาจะถูกที่สุดนะครับ ต้นเล็กๆก็ประมาณต้นละร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเป็น Black Magic กลายราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับพืชสายพันธุ์โคโลคาเซียสามชนิดที่มีลักษณะคล้ายๆกัน สำหรับบอนเจ้า Black Magic นี้นะครับท่านผู้ชม พันธุ์แท้ดั้งเดิมของเขาไม่กลาย แต่ว่าพอเอามาปลูก ไปนานๆเข้านะครับ ก็จะเกิดการกลายพันธุ์ได้นะครับ สำหรับวันนี้หากใครมีข้อติชมสงสัยอะไรก็พูดคุย หรือว่าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ